สวัสดีครับนักเรียนพบกับมาสเตอร์นัทอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่แล้วในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องฝึกแต่งบทร้อยกรอง นักเรียนเคยได้ยินคำว่าบทร้อยกรองใช่ไหมครับบทร้อยกรองก็จะมีหลากหลายฉันทลักษณ์เลยแต่ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพครับเสียงลือเสียงเล่าอ่างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองคือ พี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอาอย่าได้ ถามเพื่อ สำหรับที่มาสเตอร์นัทอ่านจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนก็คือโครงต้นแบบของโคลงสี่สุภาพโครงบทนี้นะครับมาจากวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอนะครับซึ่งทำไมถึงเลือกโครงบทนี้มาเป็นต้นแบบของโคลงสี่สุภาพนั่นก็เพราะว่าโครงบทนี้แต่งถูกต้องตามฉันทลักษณ์ทุกอย่างเลยฉันทลักษณ์ที่ว่านั้นเป็นยังไงไปดูสไลด์ถัดไปได้เลยครับ บังคับทางฉันทลักษณ์นะครับนักเรียนนักเรียนดูกรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือของนักเรียนประกอบกับคำอธิบายของมาสเตอร์นะครับข้อแรกเลยคือโครงหนึ่งบทจะมีสี่บาทนะครับบาทละสองวรรควรรคหน้าจะมีห้าคำวรรคหลังจะมีสองคำยกเว้นวรรคหลังในบาทที่สี่เท่านั้นจะมีสี่คำนักเรียนเห็นไหมครับถ้านับจากด้านบนลงมาด้านล่างจะมีสี่บรรทัดใช่ไหมครับบรรทัดหนึ่งของโครงนั่นแหละครับเรียกว่าหนึ่งบาทวรรคหน้าก็คือหนึ่งวรรคมีห้าคำใช่ไหมครับวรรคหลังก็มีสองคำใช่ไหมครับสองวรรคในบรรทัดเดียวกันนั่นนะครับเราเรียกว่าหนึ่งบาททีนี้นักเรียนนับลงมาข้างล่างมีสี่บรรทัดใช่ไหมครับสี่บรรทัดก็คือสี่บาทนะครับการบังคับใช้คำเอกและคำโทนักเรียนสังเกตนะครับวงกลมสีฟ้าจะมีไม้เอกอยู่ข้างบนใช่ไหมครับนั่นคือตำแหน่งที่บังคับให้ต้องนำคำเอกมาใช้ในโครงครับนักเรียนส่วนวงกลมสีดำนักเรียนจะเห็นว่ามีไม้โทอยู่ด้านบนใช่ไหมครับเป็นตำแหน่งที่บังคับให้ต้องใช้คำโทในตำแหน่งนั้นครับนักเรียนสรุปเลยคือในโครงสี่สุภาพจะมีคำเอกทั้งสิ้นเจ็ดตำแหน่งและจะมีคำโทสี่ตำแหน่ง โดยที่คำเอกและคำโทสามารถสลับตำแหน่งกันได้ ตำแหน่งที่สามารถสลับกันได้นักเรียนดูนะครับ ก็คือบาทที่หนึ่งเห็นไหมครับ ที่เอกกับโทอยู่ติดกัน บาทที่สองในวรรคหลังเห็นไหมครับ เอกกับโทอยู่ติดกัน และบาทที่สี่บาทสุดท้ายครับนักเรียนวรรคสุดท้ายเลย มีเอกกับโทอยู่ติดกัน ซึ่งสามตำแหน่งเนี้ยครับนักเรียนสามารถนำคำเอกกับคำโทสลับที่กันได้ จากที่เป็นเอกข้างหน้าโทข้างหลัง ก็อาจจะสามารถนำโทไว้ข้างหน้าเอกไว้ข้างหลังก็ได้ครับนักเรียนไม่ถือว่าผิดฉันทลักษณ์ของโครงสี่สุภาพครับ และคำเอกทั้งเจ็ดตำแหน่งนั้นสามารถใช้คำตายมาแทนที่ได้ หากนักเรียนไม่สามารถหาคำเอกได้ นักเรียนนำคำตายมาใส่ในเจ็ดตำแหน่งนั้นได้เลย นั่นก็คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกแม่กดและก็แม่กบนั่นเองครับ แล้วนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้คำเอกและคำโทสลับตำแหน่งกัน แล้วก็การใช้คำตายแทนตำแหน่งคำเอกนะครับ นักเรียน นักเรียนดูในบาทที่หนึ่งเลยในวรรคแรก อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน คำว่าบ้านเกิดที่หมอนัทขีดเส้นใต้ไว้นั้น บ้านเป็นรูปโทใช่ไหมครับ เกิดไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ แต่เมื่อมองแบบวิเคราะห์แล้วเป็นการใช้คำตายนะครับ ก็คือแม่กด ทีนี้คำว่าบ้านเกิด ตำแหน่งนั้นมันต้องเป็นเอกโทใช่ไหมครับ นักเรียน แต่ดันใช้โทและคำตาย ก็แสดงว่าในบาทที่หนึ่งนะครับ นักเรียนผู้ที่แต่งโครงบทนี้ต้องการใช้คำเอกและคำโทสลับตำแหน่งกัน และผู้แต่งโครงบทนี้ก็ยังต้องการใช้คำตายแทนตำแหน่งคำเอกด้วย เพราะนั้นเหมือนเขาใช้สองข้อยกเว้นในตำแหน่งเดียวเลย ก็คือทั้งการใช้คำตายแทนคำเอก และการใช้คำเอกกับคำโทสลับตำแหน่งกัน ส่วนบาทอื่นๆนะครับ ก็มีการใช้คำตายแทนคำเอกเหมือนกัน ในบาทที่สองวรรคหน้าก็คือคำว่าบิ วรรคหลังก็คือคำว่าเปรียบ ในบาทที่สามวรรคหน้าก็คือคำว่าสะนะครับ ในบาทสุดท้ายวรรคหน้าก็คือคำว่าศึก และวรรคหลังก็คือคำว่าปราดนั่นเองครับ ต่อมาเป็นคำเอกโทษและคำโทโทษนะครับ นักเรียน คำเอกโทษก็คือคำที่ปรับจากรูปวรรณยุกต์โทให้เป็นรูปวรรณยุกต์เอก แล้วก็ใช้ในตำแหน่งคำเอก นั่นก็คือเมื่อนักเรียนหาคำที่ตรงตามความหมายที่ตนเองต้องการได้แล้ว แต่คำนั้นดันอยู่ในรูปวรรณยุกต์โท นักเรียนก็นำมาปรับให้เป็นรูปวรรณยุกต์เอก แล้วใช้ในตำแหน่งคำเอก โดยไม่ผิดกฎบังคับของฉันทลักษณ์นะครับ ส่วนคำโทโทษก็คือคำที่ปรับจากรูปวรรณยุกต์เอกให้เป็นรูปวรรณยุกต์โท แล้วก็ใช้ในตำแหน่งคำโทได้เลย แบบนี้ก็เหมือนกันครับ นักเรียนไม่ผิดฉันทลักษณ์เช่นเดียวกันกับเอกโทษนะครับ ตัวอย่างของคำเอกโทษและคำโทโทษนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างของคำเอกโทษก่อนเลย ในบาทแรกนะครับ ไม้ล้มควรข้ามได้โดยหมาย นักเรียนเห็นคำว่าข้ามที่มาสเตอร์นัทขีดเส้นใต้ไว้ใช่ไหมครับคำว่าข้ามคำนั้นมาจากคำว่าข้ามที่เป็นขอไข่ ไม้โทสระอาแล้วก็มอม้าใช่ไหมครับ แต่มันไม่สามารถลงตำแหน่งนั้นได้ นักเรียนก็นำมาแต่งเป็นข้ามแบบใช้คอควาย ไม้เอกสระอาแล้วก็มอม้าแบบในโครงบทนี้ แบบนี้ก็ไม่ถือว่าผิดฉันทลักษณ์ครับ ส่วนคำโทโทษนักเรียนดูนะครับ ในบาทสุดท้าย ตรึงอกพกตกคว่ำคำว่าคว่ำก็มาจากคำว่าคว่ำที่เป็นคอควายควบกล้ำกับวอแหวนใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นสระอำแล้วเติมวรรณยุกต์เอกอ่านว่าคว่ำนะครับ แต่จุดตำแหน่งที่นักเรียนต้องการใช้นั้นดันบังคับให้ใช้วรรณยุกต์โท นักเรียนก็นำมาปรับให้เป็นคำว่าคว่ำอย่างในโครงบทนี้ใช้ได้ครับ ไม่ถือว่าผิดฉันทลักษณ์ของโครงสี่สุภาพ ก็เรียกคำคำนี้ว่าเป็นคำโทโทษนะครับ บังคับทางฉันทลักษณ์ข้อถัดมานะครับ นักเรียนก็คือคำสุภาพ คำสุภาพคือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับไว้นะครับ นักเรียนนอกจากเอกเจ็ดตำแหน่งและโทสี่ตำแหน่งนั้นคำอื่นๆที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เราก็เรียกได้ว่าเป็นคำสุภาพนะครับ ข้อสี่สัมผัสบังคับเป็นการสัมผัสแบบสัมผัสสระนะครับ นักเรียนนักเรียนเห็นเส้นที่มาสเตอร์โยงใช่ไหมครับ คำที่เจ็ดในบาทที่หนึ่งส่งสัมผัสไปรับกับคำที่ห้าของบาทที่สองและบาทที่สามและตำแหน่งนี้นะครับ นักเรียนเป็นข้อบังคับพิเศษเลยคือการสัมผัสสามตำแหน่งนี้ต้องใช้คำสุภาพเท่านั้นห้ามมีรูปวรรณยุกต์ใดๆมากำกับไว้นะครับ สัมผัสถัดไปคือคำที่เจ็ดในบาทที่สองส่งสัมผัสไปรับกับคำที่ห้าของบาทที่สี่ในตำแหน่งนี้บังคับให้ใช้คำโทอยู่แล้วตำแหน่งนี้ให้ใช้รูปวรรณยุกต์โทได้เลยนะครับ นักเรียนจะบังคับใช้คำสุภาพแค่ในสามตำแหน่งที่มาสเตอร์พูดเมื่อข้างต้นเท่านั้น และสัมผัสระหว่างบทนะครับ จะใช้คำที่เก้าในบาทที่สี่นะครับ ส่งสัมผัสไปรับกับโครงบทอื่นที่อยู่ในตำแหน่งคำที่หนึ่ง สอง หรือสามก็ได้นะครับ การเล่นเสียงสัมผัสในในโครงสี่สุภาพนะครับ นักเรียนประเภทแรกเลยก็คือสัมผัสสระ สัมผัสสระก็คือการแต่งโดยใช้สระเสียงเดียวกันนะครับ นักเรียนวางชิดติดกันหรือจะมีหนึ่งคำมาคั่นก็ได้ และเสียงสระเหล่านั้นนอกจากจะเป็นเสียงเดียวกันแล้วยังต้องใช้มาตราตัวสะกดเดียวกันด้วยเช่นกัน ดังตัวอย่างนะครับ นักเรียน ในบาทสุดท้าย ตรึงอกพกตกคว่ำคำว่าอกพกตกนะครับ นักเรียนเป็นเสียงสระโอและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้ตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นการเล่นเสียงสัมผัสสระครับ สัมผัสในประเภทที่สองก็คือสัมผัสพยัญชนะนะครับ สัมผัสพยัญชนะก็คือการแต่งโดยใช้พยัญชนะเดียวกันวางชิดติดกัน หรือจะมีหนึ่งคำมาคั่นก็ได้ การเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะจะเน้นเพียงแค่ใช้เสียงพยัญชนะเดียวกันเท่านั้น ไม่ต้องอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันก็ได้ ดังตัวอย่างนะครับ ทันใดกลางคดเจ้าจุลจักร เจ้าจุลจักรก็คือการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะจอจาน แม้ว่าจะอยู่คนละวรรคแต่อยู่ในบาทเดียวกันก็นับว่าเป็นการเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะนะครับ ในบาทที่สามเหลือหลามเหล่าก็คือเล่นเสียงพยัญชนะลอลิง ปรปักปีนป่ายคำว่าปอกับปักมีรอเรือมาคั่นนะครับ แล้วก็ปีนป่ายอยู่อีกหนึ่งวรรคแต่อยู่ในบาทเดียวกันก็เล่นเสียงพยัญชนะปอปาเช่นเดียวกันนะครับ อยู่เบื้องบนศาลคำว่าเบื้องบนก็คือเล่นเสียงสัมผัสพยัญชนะบอใบไม้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากเรียนเรื่องฝึกแต่งบทร้อยกรองประเภทโครงสี่สุภาพจบลงไปแล้ว เห็นไหมครับว่าการแต่งคำประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคำประพันธ์ประเภทใดก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแต่ปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับที่มีเท่านั้น แล้วในวันนี้มนัสก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปฝึกแต่งโครงสี่สุภาพได้อย่างถูกต้องและตรงตามกฎและข้อบังคับทางฉันทลักษณ์นะครับสำหรับวันนี้มนัสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ